โอเคนะครับผู้ชมก็กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันเช่นเคยนะครับ วันนี้
ได้แล้วครับ
เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Squid Game ภาคสองเอ้าจอดำ
เกมภาคสอง
มันไม่โหลด อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ใคร
เฮ้ยใครเนี่ย ใครอ่ะ
ฮิง แสดงว่าผมต้องเปิดเสียงก่อน ทำไมไม่ได้ยินเสียง ผมไม่ได้ยินเสียง
ทำไมไม่
โอเคได้เสียงแล้ว
โอ
อุ้ยสมจ้ริงมากเลยนะครับคุณผู้ชม สมจริงมากเลย ไหนกูก็วาผมเน็ตปิงเยอะนะ ว้าว
What is that น้องเฮมาไหนน้องเฮมา
พี่พี่พี่นะ
อ๋อตอนนี้คลิปนี้ผมก็พี่ก็มาเล่นนะครับ
ใช่ไหมคุณเล่นอะไรสามหนึ่งสาม นิ่งไว้นิ่ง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  นิ่งก่อนนิ่งก่อนเน็ตปิง
รวมหนึ่งโอ้
นิ่งไว้ ผมอยู่คนสุดท้ายเลยเนี่ย
หนึ่งมันปี หยุด หยุด
อุ้ยเกือบหยุดไม่ทันแล้วผมละ
ไปเขียวไปเขียว go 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 go
ผมจะตายก่อนไหมเนี่ย
อ่ะเรียบร้อย
เฮ้ยเกือบไม่ทันแล้วอ่ะ
เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว go go go
พี่อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยสามสิบวิแล้วสามสิบวิแล้ว
สวยแล้วสวยแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยสามสิบวิแล้วสามสิบวิแล้ว go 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 go
ว้าย เกือบไม่ทันแล้ว
go ไหวไหมเนี่ย
วันนี้เราอยู่กับเกิร์ลเจ้า อาจารย์ก็มาด้วยเหรอครับ ไม่รู้ว่าเสียงในคลิปอาจจะดังหรือเปล่านะ
อะไรเนี่ย
พี่พี่เล่นเวอร์ชันไหนเนี่ยอันนี้ซีซั่นสองนะครับ
อ๋อซีซั่นสามอ่ะ
ใช่ไหมวะ ผมเล่นถูกหรือผิดเนี่ย
ฮะคืออะไร
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
มันคืออะไรไม่ใช่อะไร
อ่าเลือกสามเหลี่ยมแล้วกัน
ตอนที่เรื่องสี่อ่ะ
อ๋อมันสุ่มมันสุ่ม
เฮ้ยได้ดาว
ผมได้อะไร มันไม่โหลดมันไม่โหลด
เรียบร้อยได้ร่มเฮ้ยได้ดาว
ผมได้อะไร
ไม่เอา โอ้เชิดโอ้เชิดโอ้เชิด
อ่าเดี๋ยวมันไม่โหลดโอเค โอ้ พี่เล่นโทรศัพท์ยังแล้ว ผมชิวๆ
มันแตกอ่า
เฮ้ยใครใครตาย
โอ้ชิต
ใครตาย
ตายตบหน้าโอ้ไปเลย ชีพช่วยด้วย มันจะแตกแล้ว
<laughs> ของพี่ไก่แตกว่ะ เฮ้ยอะไรวะ
ไม่
ผมสงสารที่ที่เล่นในโทรศัพท์ ไม่นะพี่เคพี่ดูผมเล่นก่อนก็ได้อะ โอเคเยี่ย
โอ้มันไม่แตก มันไม่แตก ภาพสีเทา ไม่ยุติธรรม
<laughs> อาจจะแตกก็ได้อันนี้คืออะไร เงินหนึ่งในนั้นน่าจะมีพี่แน่นอน อันนี้ร้านอะไรอะ คืออะไรอ๋อนี่ อะไรวะ
ห้าร้อยวอน
ผมมีสี่แสนวอน ผักเหรอ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยว ผมงง
เฮ้ย
อ๋อแสดงภาคสองใช่ไหม
ไม่มีสิทธิ์
ผมปิดดีกว่า เดี๋ยวลิขสิทธิ์เขานะ ให้เข้าห้องทีละคนนะเขาให้ผม ไม่เคยรู้ มันจะ
อ๋อเฮมอะไรหืออะไรหือกินได้ไหมเนี่ย อืมแซ่บบอ
เอ้าสวยแล้วมันน่าจะไว้เพิ่มเลือดแล้วมั้ง
แซ่บ
มา มันเกมนี้ก็คือแบบจะให้เข้าห้องเลยเข้าห้อง ว่าจะให้เข้ากี่คน
หมายเลข
โอเครอบนี้สองคนเพื่อนเข้ามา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 
ปิดปิดปิด
เบคอนเบคอน
ปิด
ก็คือเกมนี้จะยากเฮ้ย วิ่งให้ทันนะ
ปิดปิดปิด ดูใครก็
มา
ส่องดูดิดูคนนี้
พี่พี่ดูคนอื่นดิดูได้ไหม
เนี่ยสองคน เนี่ยดูฮิม
ซับไมกาย easy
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 แต่เราต่อไปจะไป easy แล้ว
จะร้องอ่ะมันอะเตอร์นี่โนนานี่นานี่โนนานี่
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าเอ้ยเอ้ย
สามไปสองสอง
สองสองเพื่อนเข้ามาเข้า
มันต้องมีคนเกลียดแน่นอน
ผมลองเปิดเสียงนิดนึงดีกว่า ลิขสิทธิ์เข้าก็ช่างมันแหละ เฮ้ยใครตาย
สองนี่สอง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 
ส่องไม่ได้มันมันหันหน้าจอออกไม่ได้ ใครตายใครตาย รอบนี้ผมรอด ลิขสิทธิ์เข้าเชื่อผมดิ สามคน มาเพื่อนเข้ามาเข้ามา เข้ามา
ไปหาเพื่อนดีรออะไรรออะไรไปนู่นดี
เบคอน
เฮ้ยเกือบแล้ว
เบคอน
โอ้
ไม่นะ ไม่นะเบคอน
ไปนู่ นี่
ไม่คนไม่นะ เศร้ามากเลย
เก็บมากันสี่คน
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือให้เข้าห้องแบบหลายคนอะอะสมมุติสามคนใช่ไหมเฮ้ยเงิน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  ก็คือเมื่อกี้ผมอยู่ในห้องคนเดียวใช่ไหมถ้าผมอยู่ในห้องคนเดียวแล้วประตูปิดแสดงว่าผมตายอะ ประมาณนั้น สงสาร โอเคมา โอเคโอ้สะพานกระจก
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยใครไปก่อนใครไปก่อน
อะไรสีอะไร
ใครไปก่อน เวลาสี่นาทีอ่ะ
เออ
มาแล้ว
เฮ้ยใครไปใครเสียสละ ไปเอาเอาอะไร
เฮ้ยไปดิน้อง
อย่าเลย
เฮ้ย
มีคนเสียสละหนึ่งคน
เฮ้ย ว่า สองนี่
เฮ้ยใครได้ไปไปหน่อยผมไม่อยากเสี่ยง
<laughs> เขาบอกว่าเลย
ไม่
เอ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่
เอ้ยแม่แม่หมดแล้วอันที่สองอ่ะ ว่าสองนี่
ไม่นะไม่นะไม่นะ
เชื่อ สองสอง
กระโดดไปไหน
เนี่ยสอง หนึ่ง
เฮ้ย
ทำไมว่าหนึ่ง
ไม่ไม่
เฮ้ยไม่ว่าสองอ่ะ
ไม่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 
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยหนึ่งดิหนึ่ง ดาวดาว ดาว หนึ่งหนึ่ง
โอ้ย
หนึ่ง
เคลื่อนไหนไป
เฮ้ยเพื่อน
เราจะรอเถอะ
โอ้ย ลองลองเดี๋ยวเฮีย ฮะเฮ้ย
ผมว่าแล้วผมผมผมกระโดดเกือบกระโดดมาแล้ว
เอาเรื่องอะ ว่าหนึ่ง
วี ไอ พี เล็บเชื่อฉันสิ
เลด
สายสาย
<laughs> เชื่อฉันสิเราไปไหม เอ็มกล้าเสี่ยงไหม
ทำไมไม่กระโดดกระโดดเลยอ้า
ทำไม เรียบร้อย บอกแล้วคุณแบบอันนั้นของเทพ
โหเจ็ดสิบเก้า Robux คุ้มมากเลยนะเนี่ยผมบอกอะ
รอรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยวันนี้เราเจอธานอสด้วย Oh my god Thanos
ได้นี่
Wow
โอ้ my god ฮันนอด
Thanos
ฮันนอดเขาบอ กว่า
I am a legend Thanos
เกือบ
โอ้
เกมมิ่ง
ไม่นะ ไม่นะพี่
โอ้ยชิต เออมีผู้คุมช่วยได้อะ
Easy
เฮ้ย
อืม
ดีดผู้คุมอ่ะเฮ้ย easy อ่ะ เฮ้ยฮานอยเนี่ย
เอาชื่อจีจีด้วยเอา โจทย์จากจากข้อสอบกอ
สาม สามสาม
สี่ โอนไม่ไม่แต่รอบที่แล้วผมแกะได้เชื่อผม
สาม
เชื่อผมผมแกะได้ ถ้าผมเก่งจริงผมน่าจะด่ามันไปนานแล้วแหละ ไม่ใช่ว่ามันยิงมั่วๆเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไม่
เอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้อย่าอย่าบัง
เฮ้ยไอ้ เฮ้ยอย่าบังดิ โอ้ยเกมดี
เดี๋ยวให้ผู้คุมยิงเลยนะ
โอ้ยเชี่ยใครตายนะ
ถ้าบางเดี๋ยวให้ผู้คุมที่บอกว่า easy ยิงเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
เอ้ย
เอ้ยเอาเรื่องว่ะ ไปบางงี้
<laughs>
เฮ้ย easy
มันเป็นอะไรกับ easy สามคนรอบนี้ มา โอเคครบ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมีเกินอ๋อ
ปิดประตูพอดีเลยสาม มา
มันต้องมีเศษ มันต้องมีเศษ
<laughs> มันมันเข้าไม่ได้หรอก เพราะว่าแบบ อ่า แบบพอดีคนอ่ะ มันเข้ามาแล้วตรงเข้ามาพอดี แล้วก็โดนดันออกไป สองเชื่อไหม ใช่ใช่
แน่นอน <laughs> คู่นี้ไม่
มามามา ทุกคนมา มา เร็วแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวผมโดน easy ใส่ เพื่อนมันไม่มา ไม่น่าหันหน้าเลย ทุกคนฟังฟังคันนี้ ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
นิ่ง ผมเคยเล่นเกมนี้มาก่อน
เกมบ้านี่เป็นเกมนรกชัดๆ จงขอร้องมาร่วมมือกับผมเพื่อหยุดยั้งเกมนี้
เฮ้ยมีคนหันมามองครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีใครฟังเรา ดูเหมือนว่าผมน่าจะกวนเสียงกันเกินไปจนผู้คุมได้ยินจนเปิดไซเรนออกมาแล้วมั้ง
เฮ้ย
โอ้หายตัวได้ด้วย
เอาไปแล้ว
โอเคนะครับผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามเช่นเคยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้ ไม่น่าตายเลยอะ
เสียดายที่เล่นไม่จบเฮ้
ไป let's go อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เพราะเพื่อนมันไม่ยุติธรรมเพราะเพื่อนมันไม่สามัคคี ไหน
คนติดบั๊กคิว ติดบั๊ก
เดี๋ยวเราไปช่วยเหรอ ไง